ขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และผู้สนับสนุนทุกท่านที่ donate กันเข้ามาและทุกๆคอมเมนต์ที่เข้ามาติชม กระผมจะนำทุกๆคอมเมนต์ไปปรับปรุงและพัฒนาคลิปต่อๆไปครับขอบคุณครับ เขาถูกสายเลือดกลืนกินจริงๆเนอะ นั่นช่วยให้เราไม่ต้องลำบากในการเคลื่อนไหว
เขาตายไปแล้วจริงๆอย่างนั้นเหรอ รอเดี๋ยว เป็นไปได้ไหมว่าการฟื้นฟูโดยการรวมเลือด
ข้าอยู่ที่ไหน ข้าคิดว่า ข้ายังมีชีวิตอยู่ ทำไมข้าถึงไม่รู้สึกอะไรเลย นานแค่ไหนแล้วนะ มีแสงสว่างอยู่งั้นเหรอ ข้ายังสามารถกลับไปได้ไหม หนึ่งเดือนต่อมาในเมืองหูโจว
ผู้อาวุโสกัน การย้ายพระราชวังสวรรค์เอกภาพทั้งหมดไปที่ภูเขาหลี่ครั้งนี้ มันกระทันหันเกินไปหรือเปล่า ไม่หรอกภูเขาหลี่ยังเชื่อว่าการพักที่พระราชวังสวรรค์เอกภาพนั้นปลอดภัยกว่า เราไม่สามารถต้านทานการโจมตีกระทันหันอีกครั้งเหมือนที่ตี้จินเผชิญในครั้งที่แล้วได้ โลกแม่นั้นเต็มไปด้วยอันตรายจักรพรรดิตะวันออกไทอี้และคนอื่นๆยังคงอยู่ในอีกฝั่งหนึ่งดังนั้นการปกป้องร่างกายของพวกเขาจึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับเรา ลั่วเฉิงก็เข้าไปในม้วนภาพนิรันดร์มาสักพักหนึ่งแล้ว อะ ผู้เฒ่ากัน มีคนอยู่ข้างหน้า
ฮ่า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 เรือและคนล้วนเป็นของข้า ข้าต้องการมันเดี๋ยวนี้เลย
ไอเด็กเวรนั่นมาจากไหนทั้งตัวมันส่งกลิ่นของพลังชั่วร้ายเต็มไปหมดเลย ดาบกักขังเทพย่า
ฮ่า มันเหมือนกับการจักรจี้เลย
เขาสามารถต้านการโจมตีของข้าได้ เขาชนเรือเหาะของเราลำหนึ่งแล้ว คนคนนี้เป็นใครกันแน่ หืม
เผ่าหมีเผ่าเซินหนงเผ่าจันทาใหม่ได้มาถึงแล้ว ผู้นำเผ่าเซินหนง เซินหนงเลี่ยซาน ผู้นำเผ่าหมี จักรพรรดิอัมพันธ์ ผู้นำเผ่าจันทาใหม่ หมินหู ไม่ต้องตกใจไป ทำไมพวกเจ้าไม่ทำให้กุยชิงได้รับความบันเทิงสักพักหนึ่งล่ะ กุยชิงงั้นเหรอ เขาเพิ่งตายไปเมื่อไม่กี่ปีมานี้ไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมถึงได้มีคนเกิดมาอีกแล้วล่ะ เขาจะมาหาจักรพรรดิตะวันออกไทอี้อีกแล้วเหรอ ฮ่าอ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 ่าในขณะที่พวกเรายังคงเต็มไปด้วยความเครียดแค้นและพลังงานชั่วร้ายในโลกแม่ การสร้างกุยชิงอีกคนก็ไม่ใช่เรื่องยากเลย คราวนี้เขาเกิดใหม่ในเมืองหยูลู่ที่เต็มไปด้วยพลังงานชั่วร้ายในผู้หญิงผู้เป็นแม่ของเขาแล้ว เขาฆ่าครอบครัวของเขาทันทีที่เขาเกิดมาเลยละ และด้วยคำแนะนำส่วนตัวของข้าดูซิว่า เขาจะโตเร็วแค่ไหน หืม ชิ แม้แต่เรือทมิฬก็อยู่ที่นี่ นี่มันเริ่มจะลำบากแล้วสิ <laughs> พวกเขาสร้างกุยชิงอีกคนจริงๆด้วย สมาชิกเรือทมิฬเสี่ยวหลาง พี่สาวเซินจาอย่าบอกนะว่า ท่านยังรู้สึกกับกุยชิงอยู่น่ะ ไม่หรอก คนคนนี้เป็นตัวแทนของความเครียดแค้นในรูปแบบใหม่โดยสิ้นเชิง ไม่ใช่เขาหรอก
ใหม่โดยสิ้นเชิงเหรอ ในส่วนลึกที่สุดของเขาเขายังคงเป็นกุยชิงเพียงแต่ขาดความทรงจำในอดีตของเขาเท่านั้น
หัวหน้าเรือทมิฬ กัปตันเท่า เผ่าหมีกับเซินหนงจะต้องถูกกินโดยกุยชิงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เช่นเดียวกับที่เคยเกิดขึ้นกับพวกเรามาก่อน
พวกเขาจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่นานเพราะสิ่งนั้น ปรมาจารย์แห่งสวรรค์ได้สั่งว่า ภารกิจของเราในครั้งนี้ไม่ใช่แค่จับตัวลั่วเฉิงเท่านั้น แต่ยังกินกุยชิงด้วย
กลืนกินกุยชิงเหรอ ใครจะทำล่ะ
เดี๋ยวเจ้าก็รู้
ย่า ฮ่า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  อ่ามันสนุกจริงๆเลย ฮะ อ้า หืม เจ้าคิดว่าไม่มีใครจัดการกับเจ้าได้หรือไง ฟู่ซีมาแล้วข้าจะต้านเขาเอาไว้เองหมินหูเจ้าจัดการเรือทมิฬเลี่ยซานเจ้าจัดการลั่วเฉิง มองขึ้นไปสิ เรือทมิฬกำลังเข้าร่วมการต่อสู้แล้ว
บอกข้ามาหนูว่า แผนที่จะจัดการกับเผ่าหมีกับสนองทำไมเจ้าถึงพยายามดักจับพวกเราแทนล่ะ
เจ้าไม่ใช่เรือทมิฬที่เป็นภัยคุกคามใหญ่กว่าหรือ
เข้ามาเลย
ย่า
โอ้
ตามข่าวลือที่บอกไว้ร่างกายของเจ้าไม่ใช่สิ่งมีชีวิตทางกายภาพ แต่เป็นเรือทมิฬสินะ
ถูกต้องแล้วเนื่องจากจักรพรรดินีนูว่าชอบการต่อสู้ข้าจะมอบความบันเทิงให้กับนางสักหน่อย
พวกเราสี่คนจะมุ่งหน้าลงไปจับลั่วเฉิงเอง ตราประทับแปดเหลี่ยมย่อ อ่ะ ชัดเจนว่าหลังจากที่เจ้าหลอมรวมอารยธรรมวิญญาณต้นกำเนิดแล้ว เจ้าไม่ได้ฝึกฝนมันมากนัก เจ้าคิดว่าเจ้าชนะแล้วหรือไง อย่างน้อยที่สุดข้าก็สามารถจัดการกับเจ้าได้ ย่อ หืม ข้าป้องกันตราประทับแปดเหลี่ยมของข้าโดยใช้มิติหรือ ผู้เดียวเท่านั้นที่สามารถใช้ความสามารถอันศักดิ์สิทธิ์ของมิติได้ในระดับนี้ ถูกต้องแล้ว นั่นก็คือ เทพเจ้าโบราณแห่งความโกลาหลคงยังไงล่ะ ไม่ว่าเจ้าจะแข็งแกร่งแค่ไหนเจ้าก็ไม่สามารถต่อสู้กับความจริงได้ มันเป็นคงจริงๆสินะ ขอล็อกพื้นที่รอบตัวข้า เจ้าหนีไปไหนไม่ได้แล้วเอาดาบของข้าไปกินย่า เออ เกิดอะไรขึ้น ว้าว ออร่าของฟู่ซีเปลี่ยนไป และบาดแผลของเขาก็หายไปแล้วด้วย หรือว่า มันคือ จือ เขาอยู่ที่นี่
เจ้ายังไม่เข้าใจอีกหรือจือ เส้นทางแห่งการชนะล้างคือเส้นทางที่แท้จริง นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมข้าถึงเลือกที่จะช่วยจักรพรรดิอัมพันธ์ ถ้าเช่นนั้น ข้าจะต้องพาเจ้าออกไปจากที่นี่สักก่อน และปิดผนึกพื้นที่นี้ด้วยในขณะที่ข้าอยู่ที่นั่น เจ้าจะไม่มีวันโน้มน้าวให้ข้ายอมแพ้ ในเส้นทางจุบจบได้คง
ด้วยเหตุผลบางประการข้าไม่สามารถใช้มหาเวทเคลื่อนย้ายได้ และไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องยึดพื้นที่ของเราเอาไว้ที่นี่ ได้เลย ย่า อยู่นี่นี่เอง หาง่ายจริงๆเลยนะ อย่าแม้แต่จะคิดที่จะเข้าใกล้ ย่า โย่ มีปรมาจารย์อยู่ที่นี่ด้วยแฮะ ลุยกันเลย ย่า ส่งลั่วเฉิงมาแล้วข้าจะไว้ชีวิตเจ้า เจ้ากำลังตามหาลั่วเฉิงอยู่เหรอ ลืมมันไปซะ ไปเลยข้าจะต้านพวกมันไว้เอง ได้เลย ไม่มีใครออกไปได้ ย่า เจ้าหยุดข้าไม่ได้หรอก ย่า อ้า กฎแห่งสนอง ย่า อ้า ลั่วเฉิง เฮ้อ เจ้าจะขโมยของจากข้าไปไม่ได้ หืม วันปนเปื้อน หนูจากเรือทมิฬอยู่ที่นี่เหรอ สมาชิกเรือทมิฬ หลิงอู่ ข้ารู้สึกเป็นเกียรติที่เจ้ายังจำข้าได้ ฮึบ ได้เขามาแล้ว เจ้ากล้าดียังไง มาขโมยของจากข้า ย่า ขอบคุณที่ช่วยให้เรารอดจากปัญหาต่างๆมากมาย รูปลักษณ์ของเจ้า เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลย ย่า เพราะฉะนั้นร่างกายที่แท้จริงของเจ้าก็ไม่ได้อยู่ยงคงกระพันเสมอไป กัปตัน เราได้ลั่วเฉิงมาแล้ว
จักรพรรดินีนูว่าช่างแข็งแกร่งจริงๆแต่ตอนนี้ข้าต้องไปแล้ว ไว้คราวหน้า เรามาสู้กันใหม่ เสี่ยวหลานใช้เรือล่องหนแล้วออกไปทันที ฮึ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  ไปกัน ออกไปหรือ ต่อหน้าเทพเจ้าโบราณแห่งความโกลาหลเนี่ยนะ
เทพเจ้าโบราณแห่งความโกลาหล คง อะ เขาอยู่กับเผ่าเซินหนง ข้าเห็นเขาอยู่ในโลกแห่งแหล่งกำเนิดความโกลาหล และจะปล่อยให้เขาพาลู่เฉิงไปไม่ได้ เจ้าไม่ได้ยินเหรอ เขาเป็นเทพเจ้าโบราณแห่งความโกลาหล คนที่เจ้าเห็นก่อนหน้านี้อาจจะเป็นร่างโคลน แต่คนนี้เป็นตัวจริง
บีบอัดพื้นที่ ย่อ
กัปตัน เรา เราจัดการเขาไม่ได้ กัปตัน รีบหน่อย พาปรมาจารย์แห่งสวรรค์ที่อีกฝั่งหนึ่งลงมา
วงแหวนแห่งการเคลื่อนลง ย่อ
อ่า ถึงแม้ยุคสมัยอันโกลาหลจะผ่านพ้นไปนานนับพันปี แต่กลิ่นอายของโลกนี้ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงเลยสินะ
เจ้าเป็นใคร
ข้าเป็นใครไม่สำคัญ สิ่งสำคัญคือเจ้ามอบลั่วเฉิงให้กับเผ่าว่างเปล่าซะดีกว่า
เจ้าต้องการควบคุมลั่วเฉิงภายใต้เผ่าว่างเปล่างั้นหรือ ฝันไปเถอะ
ดังนั้นท่านปรมาจารย์แห่งสวรรค์ท่านรีบลงมาขนาดนั้นเลยเหรอ ท่านไม่ได้บอกว่าท่านจะไม่บังคับลั่วเฉิงหรอกเหรอ <laughs> เพียงเพราะว่าข้าไม่มีวงแหวนเคลื่อนลง ก็ไม่ได้หมายความว่าข้าจะลงมาสู่โลกแม่ไม่ได้นะ อาหัว อารยธรรมวิญญาณต้นกำเนิดนั้นดีกว่าในการควบคุมผู้คนจริงๆ เราไม่สามารถปล่อยให้ลั่วเฉิง ตกอยู่ในมือพวกเขาได้ เด็กคนนี้ยังคงยุ่งอยู่กับม้วนภาพวาดนิรันดร์สินะ โทษตัวเองเถอะที่แข็งแกร่งมากจนเราทุกคนต่างก็กลัว ทุกคนต่างก็อยากควบคุมเจ้า แต่สำหรับตอนนี้ ข้าจะใช้เจ้าเป็นอาวุธของข้า ย่า ฮ่า ข้าคิดว่าข้าเป็นหนึ่งในผู้แข็งแกร่งที่สุดในความโกลาหลแล้ว แต่สัตว์ประหลาดพวกนี้อาศัยอยู่ในอีกฝั่งของโลกมาเป็นเวลานานนับไม่ถ้วน เราไม่มีพลังที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วยซ้ำ
กัปตัน เทพเจ้าโบราณแห่งความโกลาหล ไม่มีเวลาที่จะมุ่งเป้ามาที่พวกเราแล้วในตอนนี้ เราจะทำยังไงต่อไป การต่อสู้โดยตรงกำลังถูกควบคุมโดยปรมาจารย์แห่งสวรรค์ เรายังมีบางสิ่งที่สำคัญกว่าที่จะต้องทำ มันเป็นงานที่สองที่ได้รับมอบหมายจากแกรนด์มาสเตอร์ ย่า ฮ่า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  แม้จะไม่มีร่างกายเก่านั่นข้าก็ยังสามารถกลับสู่โลกแม่ได้ ไม่เลวเลย